ไม่ห่วงครับวิชา แต่ถ้าเราเอาน็อตยาวแทงรูนี้ ฝืนแทงเข้าไปปุ๊บ ห้ามพลาดเลยนะครับ แข้งทะลุน้ำมันไหลออกเลย แก้ไขไม่ได้นอกจากจะเอาอีพ็อกซี่ หรือเปลี่ยนแข้งฝั่งซ้าย คือใครใส่น็อตผิดชีวิตเปลี่ยนครับตัวนี้
ครับงานใหญ่เลยครับ
งานใหญ่ครับ งานหยาบด้วย ครับ มีหลายคนนะครับ ไม่ต่ำกว่า100 คันในประเทศแน่นอน ที่เจอปัญหานี้ ที่ผ่านตามาที่ผมมองที่ผมเจอ ก็เป็น10 คันแล้ว
ตอนนี้ก็จบภารกิจนะครับ เอา กะโหลกหลังมายิงทรายนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ ว่าจะไปไหนต่อ เจอกันครับ